เปิดภาพสุดพิเศษเชอรีน อวดภาพน้องลิซ่าเมื่อครั้งบินกลับไทยแบบเงียบๆ เรียกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไอดอลสาวน้องลิซ่า Blackpink ซึ่งได้บินกลับไทยมาแบบเงียบๆ เพื่อร่วมฉลองวันเกิดให้กับคุณแม่จิตทิพย์ โดยก่อนหน้านี้คุณแม่จิตทิพย์ก็ได้โพสต์ภาพของน้องลิซ่าพร้อมข้อความสั้นๆ ระบุว่าขอบคุณมากครับ ซึ่งในภาพวันเกิดก็สุดแสนจะอบอุ่นค่ะ ที่น้องลิซ่าได้บินมาเซอร์ไพรส์คุณแม่แล้ว ยังมีคนดังอย่างสาวเดียน่าน้องสอนชลสอน สาวเชอรีนน้องนิชคุณ 2PM และเพื่อนๆสนิทอีกหลายคนมาร่วมแสดงความยินดีอวยพรวันเกิดของคุณแม่ด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดน้องลิซ่าก็ได้เดินทางบินกลับไปเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในเวลาต่อมาใน Instagram Story ของเชอรีนก็ได้ลงภาพของตัวเอง น้องลิซ่าและสามีร่วมเฟรมกัน พร้อมกันนี้เชอรีนก็ได้โพสต์แคปชั่นระบุว่า ขออนุญาตขัดความสุขสาแป๊บนะคะ พร้อมด้วยอีโมจิรูปขำ และเมื่อเข้าไปส่องใน Instagram ของสามีเชอรีน ก็ได้โพสต์ภาพคู่ลิซ่าเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า Vitamin L for everyone ซึ่งงานนี้แฟนๆ ก็ตามไปกดไลค์แล้วก็กรี๊ดกันรัวๆ กับความน่ารักและความเป็นกันเองของน้องลิซ่าค่ะ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของน้องลิซ่าในช่วงที่กลับมาในประเทศไทย ซึ่งน้องลิซ่าก็ดูจะผ่อนคลายและก็มีความสุขมากๆค่ะ และนี่ก็คือภาพน่ารักๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาฝาก FC ทุกคนค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ